迫る初夏地獄の軍団。
กราบสวัสดีเพื่อนชาวเกมเมอร์ที่เคารพรักทุกท่านวันนี้คุณกับผมในเกม KamenRiderSuperClimaxHeroes อีกแล้วนะครับผม ซึ่งวันนี้ผมนะก็อยู่ในโปรเจกต์ Level Up ผมนะ แล้วก็เป็นโปรเจกต์ที่เราเจอกันทุกวันอาทิตย์ผมนะเออก็จนกว่ามันจะหมดแล้วแหละเราถึงจะได้เปลี่ยนเกมผมนะ ประมาณนั้นเลย โอเคสำหรับวันนี้ผมนะก็คือตัวละครที่ไม่ธรรมดาเช่นกัน เพราะว่าเป็นตัวละครที่มีความสามารถในการป้องกันที่สูงมากผมนะ เขาก็คือ Kamen Rider Gai นั่นเอง เออ ซึ่งไกเนี่ยสามารถรับท่าของ End of World ของโซดาได้คิดดูผมนะว่าไม่ธรรมดาขนาดไหน แล้วก็ประวัติคร่าวๆของเขานะผมนะ ก็แปลงร่างโดยคุณชิบะราจุนผม ซึ่งเป็นชายหนุ่มที่ไม่ธรรมดานะเพราะว่าเขาเล่นเกมที่เก่งมากมิหนำซ้ำเนี่ยเขาเนี่ยเคยเป็นประธานของบรรณาธิการเนี่ยของบริษัทแห่งหนึ่งเลยนะเออถือว่ามีทุนมากเลยผม อีกอย่างนึงก็คือตัวของไกเนี่ยเข้าร่วมต่อสู้เพราะว่าต้องการเรื่องของความสนุกผม เพราะว่าไกเนี่ยคิดว่าการต่อสู้คือเกมเกมหนึ่งไง แล้วก็ไม่เคยเห็นชีวิตของคนเนี่ยมีค่าเท่าไหร่นะผู้คนเนี่ยเป็นแค่หมากของเขานั่นเอง โอเค สำหรับจุดเด่นของมาสเตอร์ไกนะก็รูปร่างเนี่ยก็คืออ่าเป็นสีเงินที่สวยงามนะเหมือนนักรบโบราณเลยนักรบสมัยก่อนนะเออแล้วก็อีกอย่างนึงก็คือเรื่องของการอ่านการ์ดเนี่ยของเขาก็ไม่ธรรมดาเช่นกันนะครับเขาอยู่ที่ไหล่ซ้ายนะปกติของคนอื่นเนี่ยจะเสียบการ์ดแล้วก็อ่านการ์ดผมแต่ว่าตัวของไกเนี่ยจะเป็นการโยนการ์ดเข้าไปแล้วก็มันจะอ่านอัตโนมัติไงเออ ถือว่าเท่นะเออตัวนี้ถือว่าเท่แล้วก็แปลกและแหวกแนวผมนะก็จัดว่าไม่ธรรมดาเลยทีเดียว คู่แรกของผมนะเราเจอกับคาเมเดอร์ซาโดมูนนั่นเองเออ ชื่อว่าชาโดมูนนะผมนะเออลิ้นมันพันกันไปหน่อย แหมอย่างเท่ มีการหักคอนะนะเออ รู้สึกว่าจะเมื่อยคอเหลือเกิน สีเงินก็ต้องเจอกับสีเงินนี่แหละ อ่ะการ์ดมีอ่านน้อยมาก เอื้อคุณโดนเตะ อ่านการ์ดหน่อยอึ๊บ ซอตเบโต โอ้โห เออสวายตัวตัวเจอนี่เขาพิฆาต ฮึบ กระโดดตีลังกาหลังอาโตเบะ เออมาละฟนอตในแหกของฉัน เฮ้ยยัง มันเร่งพลังเหรอ เจ็บเหมือนกันนะเนี่ยโอ้โหเร่งพลังไปไกลเลย ฮึบอืมเจอไหลกระแทก ใครมาค้ามผมมาแล้วเฮ้ยซ้อแต่นิดนึง มาจบซึ้งสักที นี่แหละคือท่าที่ไม่ธรรมดา เอาละแทงตูดหน่อย <laughs> เออ คือแทงตูดเร่งพลังไงคิดดูครับว่ามันไม่ธรรมดาขนาดไหน โคตรเท่เหมือนกันนะเนี่ย มา วอร์มคู่แรกไปอย่างชิวๆ ได้เป็น สี่หมื่นหนึ่ง นะแล้ว แบ็กเอเฉยเลย คู่ที่สองผมนะเราเจอกับคาเมเดอร์โอจาผมนะเออขอแก้แค้นสักหน่อยสิคือเอาฉันมาเป็นโล่ได้อย่างไร ฮะ แกเอาใครไปเป็นโล่เออ แกอยู่ใกล้มือฉันไงฉันก็เลยจับมาเป็นโล่ซะเลย <laughs> มา แบบล้างตาผมจัดไป เฮ้ย ซอโตเมโต <laughs> เออ เฮ้ยอย่าค้างสิเออ มาปุ่มค้างเฉย <laughs> มาโอเคอยู่ต่อได้อยู่ ซอโตเมโตเออ เอ้ยโซ แหลก อืม จัดไปอย่าให้เสีย นั่นแหละ เอาละแทงตูดฉันเลย <laughs> ทิ่มเข้าไปผมเออ แน่ถือว่าไม่ธรรมดา อืม เค โอ เรียบร้อย คือที่ยืนเออนี่คือไม่ใช่อะไรนะ ปุ่มมันค้างเฉยเออ มา ได้สามหมื่นหนึ่งผม คู่ที่สามผมนะเราเจอกับคาเมเดอร์เลนเกียวเอง <laughs> เออน่าจะชื่อนี้ผมนะจำไม่ผิดนะแต่ว่าเรามากับไลอาร์นะผมอ่า เป็นคู่ที่ไม่ธรรมดา เนี่ย ถือว่าไม่ธรรมดานะตอนนี้ก็เท่อยู่นะเออเลน เลนเกียวใช่ไหมในชื่อนี้ผมนะ <laughs> มีการได้ใช้แค่อันเดียวจัดไปทุบมันเออ แทงตูดเออโบ๊ะเข้าไปอีกทีนึง ไม่ได้สอดเข้าไปอีกทีนึงสวย ฮึบย่า ออกมาไลอา เดี๋ยวจะว่าไม่ได้ใช้งาน <laughs> ส่วน อืมกระทืบมันนั่นแหละ ไคลแม็กซ์สามผม ตายซะ เจอนี่ Double Rider Kick คู่หูในตำนาน <laughs> เออ มันจะเป็นสีอะไรเนี่ยโอ้เป็นท่า Rider Punch นะผมโคตรเท่ ปกติเห็นเป็น Rider Kick นี่เป็น Rider Punch เค โอ เออได้อยู่
もう終わり
ก็เท่อยู่นะเนี่ย
やったな。
แค่ห้าหมื่นสี่ผมนะใช้ได้อยู่ คู่สุดท้ายผมนะเราเจอกับคาเมเดอร์สเกลเองผม แต่ว่าเรามากับโอจาเนี่ยเออมากับอากาซูระ <laughs> อากาซูระเออ อาซากุระผมนะเออทาเคชิเอง อาซากุระคาเคชิเออชื่อโคตรยากเหมือนกันนะเนี่ย จำให้ไม่ได้นะ เป็นการจับคู่ที่เหนือความคาดหมาย ใช้อาวุธก่อนได้เปรียบเออสับเข้าไปหนึ่งที นั่นแหละเออเปลี่ยนตัวผมนี่เจอนี่ double duo อาซากุระมาแล้วผม อืมใช้พลังไม่ได้นะเดี๋ยวก่อนใจเย็นไหนไป บ้านเขาให้ เอาละ ซอสเตอร์ตัวเฮียแล้วอุ้ยดีนะบล็อกได้ เฮ้ยก่อแตกเลย เปลี่ยนตัว อืม กล้าดีไงจะใช้ Final Attack ใส่ฉันเออ แกเป็นสีเงินตัวปลอม ดูของฉันนี่เออสีเงินตัวจริงแต่โดนกระทืบอยู่ <laughs> ซอสเตอร์ตัว เออนี่มีคนเดียวยังไงอาวุธอ่ะ นี่ของฉันบล็อกได้ด้วยนะ ใครแม่งท้าผมนะแต่ว่ามันไม่ตายนอนขอซ้ำหน่อยอีกสักชุดหนึ่ง อือโอเคไม่น่าจะเหลือ จัดไป Final Attack เอาแล้วนะโอจา <laughs> ได้เลยไกแกมาเป็นโล่ให้ฉันหน่อยสิ โจมตี double Rider Kick เออ Rider Kick กับ Rider Punch น่ะตัวนี้เป็น Rider Punch เลยนะ ไม่เห็น Rider Kick เลย เออแต่ก็เท่อยู่ของผมนะ เรียบร้อยเดี้ยง อืม อย่างเท่ ได้เท่าไหร่เนี่ย โอ้ห้าหมื่นผมนะ เอ ก็ถือว่าใช้ได้ไม่แย่ มาเราเข้าสู่ช่วงของ Level Up สักทีผมนะอ่าก็ยังอยู่ในซีรีส์ของริวคิเช่นเคยแล้วก็ใกล้จะจบแล้ว นี่ผมนะสองตัวสุดท้ายผมนะวันเออตัวสุดท้ายแล้วนี่ วันนี้เป็นตัวของอ่าเอเพลเลอร์ผมจัดไป อัพให้เต็มไปเลย แล้วเราอ่าตัวของเอเพลเลอร์เนี่ยมันจะโดดเด่นเรื่องของการโจมตีปกตินะเออในเนี้ย อ่าอีกไม่นานเราคงได้ใช้ผม พอตอนนี้เราเดินมาถึงตัวของไกลละ ซึ่งความเป็นไปได้ในสัปดาห์หน้าเนี่ยเราจะได้ใช้ตัวของโอจาผมนะอ่าแต่ไม่รู้ว่าในเกมนี้มันจะมีกี่ร่างนะตอนที่เล่นเพเพวันเนี่ย มีประมาณสี่ร่างผมนะ <laughs> ก็คือร่างที่เป็นท่าไม้ตายของตัวเองผมนะแล้วก็ท่าไม้ตายของอ่าไลอาแล้วก็ท่าไม้ตายของไกผมนะสุดท้ายก็เป็นท่าไม้ตายแบบฟิวชั่นผม โอเคเลเวลสิบแล้วเออเลเวลยี่สิบแล้ว จัดไปโอ้ ability มีตั้งสี่นะปกติคนอื่นไม่มีแค่สามแต่ไอโมนี่มีสี่ ให้อะไรมาเยอะแยะเนี่ยเก่งขนาดนั้นเลยเนี่ยไอเพลเลอร์เนี่ย มาดูสิโอ้โห เจ็บอยู่นะเนี่ยอันนี้ล่ะอู้เก็บได้เก็บได้ อุ้ยไม่ได้นะไล่ก่อนธรรมดาธรรมดา เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวผิดอันแล้ว นี่ต้องเอานี่ออกเออ โอ้ใช้ได้อันนี้ใช้ได้ไม่แย่เอาอันนี้เลยแล้วกันเออ โอเคผมนะก็จบไปแล้วนะสำหรับโปรเจกต์ Level Up ไปกับตัวของ Kamen Rider Gai เองเป็นยังไง หลายคนอาจชื่นชอบผมนะเพราะว่าตัวของไกเนี่ยถือว่าเป็นตัวละครที่ไม่ธรรมดานะยิ่งตอนที่ปรากฏตัวในซีรีส์นี่จัดว่าแข็งแกร่งมากเลยทีเดียวผมไม่หนำซ้ำเนี่ยตัวของไกยังชิงการ์ดอ่าสัตว์อ่าสัตว์มังกรของริวคิได้ผมนะเพราะว่ามันทำตกไว้ไงถือว่าค่อนข้างเก่งนะตัวนี้ถือว่าเก่งมากผมไม่หนำซ้ำเนี่ยอ่าตัวของไกเนี่ยนับว่ามีค่าป้องกันที่สูงมากผมนะเพราะว่ามันสามารถรับท่าของ End of Burn ของโซดาได้ไงเออก็ถือว่าเก่งนะเออค่อนข้างเก่งมากเลยทีเดียวผมโอเค สำหรับสัปดาห์นี้ก็ไม่มีอะไรจะฝากนะสำหรับสัปดาห์ต่อสัปดาห์ต่อไปเนี่ย เราจะเจอกับคาเมนไรเดอร์โอจาอย่างแน่นอนผมนะ แต่วันนี้นี่ก็ไม่มีอะไรจะฝากละนี่ก็ขอบคุณทุกคนครับที่ติดตามรับชม ไว้เจอกันใหม่ในครั้งต่อไปนะ วันนี้ก็ลาไปก่อนผมบ๊ายบายจุ๊บๆ
Right now, body so make you nothing, body love, till it is your reason. Forget that some reason to drop it. This is great, your existence.